ค่อยๆหลับตานะคะ หลับตาสบายๆนะคะ ให้ให้หลับอย่างเบาๆอ่ะ ให้รู้สึกเหมือนเรากำลังจะนอนเลยนะคะ อืม การหลับตาเนี่ยมีผล นะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งเราจะลืม เราจะลองไปชอบไปใช้แบบตานะคะ ในการกดมองวัตถุ นะคะ ซึ่งพอเราหลับตาไปแล้ว เราก็รู้สึกว่าบางทีจะ เอ้ย ต้องก้มหัวหรือเปล่า ต้องอะไร แล้วก็แบบจะกดใจแบบกด กดใช้ตาเนื้อเนี่ยแบบทั้งที่เราหลับตาอยู่แบบไปมองสิ่งที่มันอยู่ข้างใน ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องของการนึกคิด ซึ่งเราจะใช้ใจเนี่ยเป็นตัวนึกคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดูเรื่องการหลับตาดีๆ เพราะว่าถ้าเราหลับตาเบาๆเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ค่อยใช้ตา เพราะว่ากระบวนการหลังจากนี้เราจะใช้ใจเป็นหลักแล้วเราไม่ได้ใช้ตานะคะ ก็ค่อยๆหลับตานะคะ แล้วก็ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนเลยนะคะ ตั้งแต่หัว จรดเท้าเลยนะคะ ลองสังเกตดู นะคะว่าคอ อ่า คอเราเอียงซ้ายขวาหรือเปล่านะคะ เอ่อ หรือว่าเราก้มเราเงยมากเกินไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไหล่ของเรายกมากเกินไปไหม นะคะ แขนของเราวางสบายๆหรือเปล่า ขาเนี่ยมีเกร็งกล้ามเนื้อตรงไหนไหม นะคะ ลองสังเกตทุกอวัยวะเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยมีการเกร็ง หรือว่า ทำให้เราตัวเราไม่สบายอะนะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ย เอ่อ อิริยาบถมีผลนะคะ ทำให้ เอ่อ เราเมื่อยเร็ว นะคะ แล้วก็ใจมันไม่ค่อยนิ่ง อ่า หลังจากเราผ่อนคลายร่างกายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ นำใจกลับ นะคะ กลับมาสู่ตัวเองนะคะ ซึ่งฐานที่ตั้งของใจสำหรับคนที่ได้ดูวิดีโอนะคะ จะรู้ว่าอยู่ที่ศูนย์กลางกายของตัวเรา หรือที่เรียกว่า center of the body นะคะ บริเวณง่ายๆก็กลางท้อง แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่อยากจะรู้ชัดๆเลยเนี่ย เราก็สามารถรู้ได้นะคะ เราจะสามารถรู้ได้ด้วยใจ ใจของเราเนี่ย พอถึงจุดที่เขาสงบนิ่งจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็จะวิ่งเข้าไปกลับไปที่ที่ตั้งของเขานั่นแหละ นะคะ แล้วเราก็จะสัมผัสได้ แต่ถ้าตอนนี้เรายังนิ่งไม่ถึงตรงจุดนั้น เราสามารถใช้การสังเกตได้ค่ะ ด้วยการสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ตรงที่สุดลมหายใจตรงนั้นแหละ คือบริเวณศูนย์กลางกาย นะคะ ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งของใจเรานั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาฝึกสูดลมหายใจเข้านะคะ ลึกๆช้าๆนะคะ ถือว่าเป็นการผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนโหมดด้วย เปลี่ยนอารมณ์ จากที่เราอาจจะยุ่งๆมา เพิ่งกลับบ้านมา มีเรื่องอะไรมากมายในวันนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนโหมดด้วยการเนี่ยลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ ช้าๆนะคะ แล้วก็ผ่อนออกอย่างช้าๆลึกๆนะคะ บางครั้งการเอาออกซิเจนเข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายเราสดชื่นขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่ง่วงด้วย สำหรับคนที่อาจจะเริ่มง่วงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามานั่งกันตอนสองทุ่ม สองทุ่มกว่าอาจจะเริ่มและเหนื่อยๆเพลียๆนะคะ ยังไงก็ลองวิธีนี้ดูได้นะคะ ว่าสูดหายใจเข้าลึกๆ ให้ให้ออกซิเจนมันเต็มปอดเนี่ย บางทีมันช่วยได้ด้วยนะคะ อ่ะ ลองกันสักสามครั้งนะคะ เราก็หายใจเข้าหายใจออกทางจมูกปกตินะคะ ไม่ต้องหายใจออกทางปากเหมือนโยคะนะคะ ก็อันนี้เป็นเรื่องการทำสมาธิเนาะ ก็สามารถหายใจเข้าหายใจออกได้เลยนะคะ บางครั้งเนี่ยบางทีเรานั่งสมาธิไปเนี่ยนะคะ เราอาจจะรู้สึกเหมือนเราไม่ได้หายใจ ลมหายใจมันเบามากเลย รู้สึกว่ากลัวตายเหมือนจะตายนะคะ มีคนถามพี่ผิงมาเนาะ ก็จะบอกว่าไม่ต้องกลัว เพราะว่ายังไม่เคยมีใครตายด้วยการนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ร่างกายเราจะไม่มีปฏิกิริยาแบบอยู่ๆก็จะหยุดหมดลมหายใจอะไรไม่ใช่นะคะ มันแค่เป็นภาวะที่เราเรียกว่าใจเราละเอียดขึ้นนะคะ ลมหายใจเราก็จะละเอียดขึ้นนะคะ เหมือนเวลาเราโมโหอะค่ะ เวลาเราโมโหเราหายใจแรงไหม แรงนะ หัวใจเต้นตุบๆๆ แล้วเวลาหายใจก็หายใจแรง เหมือนกันนะคะ เวลาใจมันนิ่งๆ ใจมันแบบใสๆ ใจมันกำลังจะหยุดจะนิ่งเนี่ยนะคะ ภาวะของเขาก็จะทุกอย่างจะเบา นะคะ เบาหมดเลยนะคะ สบายเบา มันก็เลยจะเหมือนกับว่าเราอะ สัมผัสลมหายใจเราไม่ได้เหมือนปกติ เราก็เลยตกใจเล็กน้อย ซึ่งในความเป็นจริงก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้การนึกนิมิตเนาะ เราลองนึกนิมิตดู พี่ผิงก็จะเน้นนิมิตที่เป็นทรงกลมเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟองสบู่นะคะ ดวงกลมใสๆ เป็นดวงแก้วก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพระจันทร์พระอาทิตย์ ได้หมดเลยนะคะ ส้มก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้เป็นของกลมๆใสๆก็ได้ แต่ว่าบางคนบอกว่า อยากจะขอนึกเป็นพระพุทธรูปได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นพระพุทธรูปจริงๆก็ก็ได้นะคะ เพราะเป็นของที่เป็นเรื่องทางบวก แล้วก็เป็นของที่เป็นกลางๆ คือไม่อยากให้นึกหน้าใครนะคะ ไม่อยากให้นึก สถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน เพราะมันจะทำให้จิตเราเนี่ยไม่หยุดนิ่ง นะคะ พี่ผิงก็เลยขอตอนแรกเป็นเรื่องของวัตถุทรงกลมที่ไม่มีรายละเอียดอะไรมากนะคะ การโฟกัสของเราจะได้อยู่ที่ศูนย์กลางกายของ อ่า ศูนย์กลางของวัตถุตรงนั้นแทนนะคะ ศูนย์กลางของนิมิตที่เรานึกแทนนะคะ ซึ่งนิมิตก็คือภาพเนาะ ภาพที่เรานึกคิดอยู่ภายในนะคะ สมมติเราจะนึกนิมิตเป็นหน้าแม่เราอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะนึกเรื่อยเปื่อยเนาะ ไปเรื่องแบบ อ้าวแม่อย่างนั้นอย่างนี้แม่ทำอะไร มันจะไปเรื่อย มันจะไม่หยุดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนั่งสมาธิถึงเราจะเน้นว่าให้ใช้การนึกนิมิตที่เป็นวัตถุที่ไม่มีรายละเอียดนะคะ แล้วก็เราไม่มีความผูกพันอะไรมากนะคะ แต่ก็เป็นวัตถุที่เรานึกได้ง่ายๆ สบายๆ เราเห็นบ่อยๆนะคะ เช่นพระอาทิตย์พระจันทร์นะคะ ฟองสบู่กลมๆส้มอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีจิตเป็นกุศลกราบไหว้พระบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ จะนึกเป็นพระพุทธรูปก็ได้นะคะ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดบอกว่า เอ๊ะ เราไม่ใช่คนพุทธล่ะ อ่า เราจะขอนึกเป็นอย่างอื่นได้ไหม คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนึกถึงวัตถุทางศาสนาของเราแล้วนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราสงบเนี่ย นึกได้เลยนะคะ นึกได้เลย ก็คือว่านิมิตเนี่ยเป็นแค่ เป็นแค่เรียกว่าอะไร เป็นแค่วัตถุทางสมาธิที่ทำให้ใจเราเนี่ย ไปเกาะแล้วมันก็หยุดนิ่งได้เร็วขึ้นน่ะ มันเป็นแค่การช่วยให้เราอ่ะไม่ฟุ้งซ่านมากเกินไปอ่ะนะคะ เพราะว่าเราคุ้นกับการคิดเนาะ พออยู่ๆมาหลับตาเราก็ไม่ให้คิดเนี่ย บางทีเราก็ทำไม่ได้ นึกออกไหมคะ เราก็ทำช้านะคะ เพราะฉะนั้นนิมิตนี่จะเป็นตัวช่วยนะคะ ทำให้กระบวนการ ที่ใจมันค่อยๆหยุดค่อยๆคลายเนี่ย มันเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ อ่า ทีนี้ก็ให้เลือกได้เลยนะ เราอยากจะเลือกนิมิตอะไรก็ได้นะคะ ที่เรารู้สึกคุ้นเคยนึกง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไป เอ่อ อะไรกับมันมากนะคะ ไม่ต้องมานั่งถามเนาะว่า เออ พระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมอะไรพวกนี้ไม่ต้องนะคะ พระจันทร์ก็พระจันทร์ขึ้นมาเลยกลมๆนะคะ สว่างๆแค่นี้นะคะ อย่าไป เอ่อ ถามในบางเรื่องนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่า complicated ก็คือทำให้ใจมันดูซับซ้อนน่ะนะคะ เราทำตัวแบบ innocent เป็นเด็กๆเนาะ เด็กๆเวลาบอกว่าให้เขา เอิ่ม นึกถึงไอติมอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะไม่มานั่งถามเนาะ ไอติมรสอะไร อะไรแบบเนี้ย นึกออกไหมคะ ไอติมใหญ่แค่ไหน กี่สกู๊ปเหรอ อะไรเงี้ย คือมันไม่ต้องมีความคำถามอะ นึกออกไหมคะ คือบอกว่า อันนั้นไอติมก็ไอติมจบ คือเอาง่ายๆ สบายๆนะคะ คือบางครั้งเนี่ย ร่างชีวิตเราเนี่ยมันถูก เอิ่ม กระบวนการของการดำเนินชีวิตเนาะ ทำให้เราเนี่ยต้องคิดอะไรซับซ้อนเรื่อยๆอ่ะ จนบางครั้งเนี่ย สิ่งง่ายๆเราก็จะลืมไปว่า เอ้ย มัน มันง่ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งการที่ใจมันจะหยุดเนี่ยมันง่ายแบบนั้นเลยแหละ นะคะ คือมันจะง่ายตอนที่เราเผลอที่เราคาดไม่ถึงเลย นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันคุ้นด้วยนะคะ ใจเขาก็จะได้แบบเผลอง่ายๆนะคะ หลังจากเราเลือกนิมิตแล้วเนาะ รอบนี้ผิงก็ขอเลือกเป็นดวงสว่างแล้วกันนะคะ ดวงกลมๆเป็นแบบฟองสบู่ แล้วก็แต่ว่ามีความสว่างในตัวนะคะ เหมือนเราเปิดนีออน เราเปิดไฟในห้องอะไรเงี้ยนะคะ อยากเลือกอันนี้เนาะ ผิงก็จะเลือกเป็นดวงสว่างสว่าง เราก็ค่อยๆนะคะ ทำความรู้สึกว่าดวงสว่างเนี่ยนะคะ ผ่าน ปากของเราเข้ามา เหมือนเรากลืนดวงสว่างนี้ลงไปในท้อง ดวงสว่างก็ค่อยๆไล่นะคะ ไปตามคอไล่ลงมาเรื่อยๆเลย จนลงมานอนนิ่งอยู่ที่กลางท้องพี่ผิงเลยนะคะ ซึ่งกลางท้องเนี่ยก็ไม่มีอวัยวะอะไรเลย แบบไม่มีตับไตไส้พุง อะไรเลยนะคะ เป็น เป็นเหมือนสเปซ เป็นเหมือนช่องกว้างๆที่ว่างๆโล่งๆนะคะ แล้วก็ทำความรู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยกำลังนั่งสมาธิอยู่คนเดียวนะคะ นั่งคนเดียว ไม่มีใครเลยนะคะ ให้เราลืมคนสัตว์สิ่งของที่เรารู้จัก รับรู้มาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ให้ลืมนะคะ ทุกๆอารมณ์ความรู้สึก ทั้งหมดของวันนี้ลืมไปก่อนเลยนะคะ ให้เรามาเกลาใจด้วยความรู้สึก ที่ว่าไม่มีความรู้สึก อืม คำความรู้สึก ที่ว่าไม่มีความรู้สึก นะคะ คือไม่ต้องยินดียินร้าย ไม่ต้องเศร้าใจเสียใจดีใจอะไรไม่ต้องนะคะ ทำความรู้สึกเฉยๆ ไม่มีความรู้สึกนะคะ คล้ายๆนะคะ คล้ายๆ เหมือนจะเป็นหุ่นยนต์นิดๆนะคะ ว่า เออ เราไม่มีความรู้สึกอะไรมากมายนะคะ เขาบอกให้เราแค่นึกนิมิตก็นึกไปแค่นั้น นะคะ ลองทำตัวแบบคล้ายๆหุ่นยนต์ดูซิ มันจะทำให้เราเนี่ยหยุดนิ่งได้ง่ายขึ้นไหม นะคะ เออ คอนเซปต์หลักๆเลยนะของการ เอ่อ เกลาใจด้วยการทำสมาธิก็คือเราต้องการให้ใจเนี่ยเขาได้มีโอกาสหยุด มีโอกาสนิ่ง เขาจะได้พักบ้างนะคะ เพราะเขาเนี่ยวิ่งวุ่นมาทั้งวันเลย หลายๆครั้งก็รู้สึกกระสับกระส่าย ทุรนทุราย กระอักกระอ่วน อึดอัดเต็มไปหมด นะคะ เขาเลยขอเวลาพักบ้างนะคะ ซึ่งกระบวนการทำสมาธิเนี่ยแหละจะช่วยให้เขาเนี่ยได้พัก การที่ได้พักก็คือการที่ไม่ต้องคิด ไม่ต้อง เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องอะไรกันกับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ให้มันเฉยๆบ้างนะคะ เออ ไม่เอาอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อะไรก็ตามเข้าไป ในใจเลยอะเนาะ มันถึงจะทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสพัก แล้วก็ได้มีโอกาส cleansing ก็คือชำระล้างนะคะ ให้ใจเนี่ยกลับมา ใสสว่างนะคะ แล้วก็มีคุณภาพ อย่างเดิมหรือว่าดีกว่าเดิม เนาะ ตอนนี้เราก็พี่หญิงพูดไปเราก็ นึกนิมิตไปด้วยนะคะ อยู่ที่กลางท้อง ฟังพี่ผิงก็ฟังเหมือนคำพูดผิงเนี่ยออกมาจากตรงกลางของนิมิตของเราอะที่อยู่ที่กลางท้องนะคะ ก็เหมือนคำพูดพี่ผิงเนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยไม่คิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่น นะคะ มันก็จะเป็นเทคนิคอันนึงสำหรับคนที่ทำสมาธิใหม่ๆ ที่จะต้องมีคนนำเพื่อให้ใจเราเนี่ยเกาะไปตามเสียงนะคะ พูดง่ายๆว่านึกก็นึกภาพนะคะ เสียงก็ฟังคนนำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยลืมนะคะ เรื่องของตัวเรา เรื่องของคนอื่น อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ คือลืมไปให้หมดเลย นะคะ เป็นภาวะที่เราจะ let go let it go ก็คือปล่อยวางทุกอย่างนั่นแหละนะคะ ออกไปจากใจ เราก็ตอนนี้ดวงสว่างของพี่พิงนะคะ ก็อยู่ที่ศูนย์กลางกายนะคะ อย่าง สงบนะคะ อย่างนิ่งๆ แล้วก็สว่างๆนะคะ อาจจะมีความคิดแวบเข้ามาบ้างได้นะคะ เพราะว่าเราก็ยังเป็นมนุษย์เนาะ เราก็ยังไม่ใช่หุ่นยนต์จริงๆ เราก็ยังมีอะไรที่แบบผ่านเข้ามาเข้าไปได้อยู่ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวนะคะ ว่ามีความคิดเข้ามาให้เราอย่าคิดต่อ นะคะ ให้ทิ้งมันไป นะคะ ทิ้งไปเลยนะคะ ทิ้งความคิดความรู้สึกต่างๆไปเลยนะคะ แล้วก็กลับมาที่นิมิตของเราอีกนะคะ แล้วก็ฟังพี่ผิงเนี่ยลองฟังพี่ผิงนำไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับบางคนนะคะ บางคนที่อาจจะชอบร้องเพลงนะคะ หรือว่าบางทีนิ่งๆไปสักพักแล้วมีเสียงเพลงเนี่ย ขึ้นมา แล้วเลยทำให้เราฟุ้งซ่านเนี่ย พี่ผิงก็แนะนำว่าให้ใช้การภาวนานะคะ ถ้าภาษาอังกฤษก็คือมันตรานะคะ คือการภาวนาเนี่ยก็คล้ายๆคล้ายๆกับการร้องเพลงในใจนะคะ คล้ายๆ แต่มันจะไม่ใช่เนื้อเพลงเนาะ มันก็คือจะเป็นการการเอ่อท่องนะคะ คำภาวนาสั้นๆนะคะ ก็บางคนอาจจะท่องว่าพุทโธก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อจะท่องว่าใสสว่างก็ได้นะคะ หรือจะท่องว่าสัมมา อรหังก็ได้นะคะ หรืออรหังสัมมา คือจริงๆเราได้หลายคำเลยนะคะ ที่เราคุ้นๆนะคะ ที่เรา พูดบ่อยๆ ท่องบ่อยๆนะคะ ก็ได้หมด แต่ว่าขอให้สั้นๆนิดนึงนะคะ ในที่นี้เนี่ยก็ผมจะลองใช้ คำว่าใสสว่างดีกว่านะคะ จะได้เอาเป็นความกลางๆเนาะ ใครๆก็ใช้ได้ ทุกศาสนาก็ใช้ได้หมดนะคะ ก็เราสามารถภาวนา ว่าใส สว่าง ให้ความรู้สึกว่าคำภาวนานี้นะคะ เกิดขึ้นมาจากศูนย์กลางกายของเราเนาะ ไหนลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เราไม่ต้องพูดเองนะคะ ให้พี่ผิงพูดแทน แล้วก็ให้เป็นความรู้สึกเหมือนเสียงพี่ผิงเนี่ยออกมาจากศูนย์กลางกายของเรานะ ใส สว่าง ใส สว่าง ใส สว่าง เราก็สามารถท่องคำภาวนานี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังมีความคิดอยู่เนาะ เราก็สามารถท่องไปได้เรื่อยๆ แต่สำหรับคนที่ท่องไปแล้วถึงจุดหนึ่งรู้สึกไม่อยากท่องแล้ว เราเริ่มรู้สึกว่าใจเราเริ่มนิ่งๆแล้ว เราก็ไม่ต้องท่องคำภาวนา ก็ได้ นะคะ หรือว่าบางคนตอนนี้รู้สึกว่า เอ๊ะ ภาพในใจเรากลายเป็นภาพอื่นไปแล้ว นะคะ ก็ไม่เป็นไร นะคะ ถ้าภาพอื่นที่เราเห็นเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรานิ่งขึ้นไปอีก มีความสุขมากขึ้นไปอีก ใสมากขึ้นไปอีก เราก็เอาภาพอื่นที่มันเกิดขึ้นมาได้ แต่ถ้าภาพที่ขึ้นมา ทำให้เราเกิดความฟุ้งซ่าน อันนี้ต้องกลับไปที่นิมิตที่เรา นึกไว้ตั้งแต่แรกแทนนะคะ คอนเซปต์ก็คือเราใช้นิมิตกับคำภาวนานั่นแหละ เป็นตัวที่ทำให้ใจเนี่ย เหมือนกล่อมอะค่ะ กล่อมใจเนาะ ให้เขาได้มีโอกาสหยุดนิ่งแล้วเขาก็ได้พัก นะคะ เหมือนบางทีเราขับรถนานๆเนาะ มาถึงแล้วจะให้หยุดทันทีเลยเนี่ย เครื่องมันยังร้อนอยู่ มันต้องมีช่วงเวลา เขาเรียกว่า คูลดาวน์ ใช่ไหมคะ คูลดาวน์เนาะ เหมือนจะออกกำลังกายก็ต้องวอร์มอัพ ให้ร่างกายมันฮีทขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยออกกำลังกาย นะคะ ก่อนจะนอนก็ต้องมีการคูลดาวน์นะคะ ซึ่งภาวะของการทำสมาธิเนี่ยเป็นวิธีการคูลดาวน์ที่ดีมากๆเลยนะคะ เราก็ทำกันไปเองสักพักหนึ่งนะคะ พี่ผิงจะไม่พูดอะไรสักช่วงหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่รู้สึกว่านะคะ ใจเราเนี่ยขยายกว้างออกไปนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีทีเดียวเลยนะคะ เราก็มองไปเฉยๆนะคะ สังเกตการไปเฉยๆได้เลยนะคะ หรือบางคนรู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ในอีกมิติหนึ่ง ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีอีกเหมือนกันนะคะ เป็น เป็นสัญญาณที่ดีพูดผิดนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีเนาะที่ ที่ บ่งบอกว่าใจเราเนี่ยกำลังค่อยๆหยุดค่อยๆนิ่งแล้วนะคะ หรือว่าบางคนรู้สึกว่าตัวเบาๆ เหมือนตัวลอยนะคะ ใจลอยเบาๆ ก็เป็นสัญญาณที่ดีอีกเช่นกันนะคะ ถือว่าทำถูกต้องแล้ว อะไรที่มาในแนวบวกๆเนี่ยถือว่าถูกนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า โอ้เครียดจังเลยนะคะ รู้สึกปวดหัวอย่างเงี้ยก็คือทำผิดแล้วนะคะ เราก็เริ่มต้นทำใหม่นะคะ อาจจะลืมตาขึ้นมา แล้วปิดเปลือกตาลงไปใหม่ เริ่มต้นทำใหม่นะคะ เราก็อย่าเบื่อเนาะกับการทำใหม่ซ้ำๆนะคะ เพราะว่า เหมือนกับเรายังต้องแปรงฟันทุกวันเนาะ เออ ใจเราก็เหมือนกันน่ะ มันก็ ก็เหมือนกัน เหมือนเราก็ต้องแปรงฟันทุกวัน มันก็ต้องขัดต้องล้างใจทุกวันเหมือนกันนะคะ อย่าไปเบื่อนะคะ เพราะว่าใจเนี่ยเป็น จริงๆแล้วเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดเลยในร่างกายของเราเนาะ เพราะว่ามันบังคับทุกอย่างของเราเลยล่ะ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ เราก็อยู่กับนิมิตแล้วก็คำภาวนาของเราไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สังเกตประสบการณ์ของเราต่อไปได้เลย